นำเรื่องนี้กันเรื่องของ Space Brother Space Brother นะฮะ
โอ้โห
ฮะ
นี่ Space Brother เนี่ยเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับ สองพี่น้อง ผู้ซึ่งต้องการจะบุกเบิกไปในเรื่องของการขึ้นสู่อวกาศ
อืม
story จะดำเนินไปในยุคประมาณปี 2020 กว่าๆคือในยุคสมัยที่การบุกเบิกอวกาศไปถึงดวงจันทร์แล้วก็มี facility ระดับหนึ่งแล้ว
อืม
สองคนนี้ก็คือพี่น้องตระกูลทั้งคู่เนี่ยคนน้องเรียกว่าออกนำตัวพี่ชายไปแล้วเป็นหนึ่งในคนญี่ปุ่นที่ได้รับเลือกไปเข้า
ครับ
ทีมไปดวงจันทร์ แล้วก็ไปดวงจันทร์มาแล้ว
อืม ฮะ
ในขณะที่ตัวพี่ชายออกแนวแบบเป็น loser หน่อยแบบออกแนวแบบว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จเนี่ยแต่ เบื้องหลังของ story เรื่องนี้ก็คือว่าทั้งสองคนน่ะทั้งพี่และน้องน่ะต่างก็เห็นตัวอีกฝ่ายหนึ่งเป็นแบบอย่างแล้วก็ใช้กลวิธีของแต่ละคนมาในการที่จะแบบ ไปถึงจุดหมายได้
อืม
นอกจากเนื้อเรื่องดราม่าของสองพี่น้องแล้วเนี่ยความสนุกของมันคือเราจะได้เห็นเบื้องหลังของนาซาครับ
ครับ
เบื้องหลัง
อืม
เบื้องหลังคือ
มันลงลึกขนาดนั้นเลยพี่
ก็คือว่าการคัดคนเข้านาซาทำยังไง
ครับอ๋อ
เมื่อคุณเป็นนักบินอวกาศในนาซาหลายคนบอกว่านึกถึงอาชีพนักบินอวกาศแล้วต้องทำอะไรวะต้องขึ้นอวกาศอย่างเดียวหรือเปล่าแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
ต้องเป็นด้านไหน
ต้องไปซ้อมต้องไปฝึกเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ต้องไปซ้อมยังไงอะไรเงี้ย แล้วทุกคนที่เป็นนักบินอวกาศจะได้ขึ้นอวกาศทุกคนหรือเปล่าอีกื
อ
มันมีเรื่องของตัวจริงตัวสำรองการคัดตัวการเข้าไปอยู่ในแผนกต่างๆของนาซาครับ
ม ครับ
อย่างพระเอกเราล่าสุดเนี่ยต้องไปอยู่ในแผนกพัฒนารถยนต์ที่ใช้ในการขับบนดวงจันทร์
โอ้โห
โอ้
พระเอกของเรานี่คือคนทางซ้าย
คนทางขวา
อ่าขวาขวาอ่า
คนทางขวาพี่หัวฟู
คน พี่หัวฟูเนี่ยคนน้องเนี่ยหล่อมากแบบเป็นไอดอลคนทั้งญี่ปุ่นกรี๊ดแต่
ครับ
อืม
คนพี่นี่แบบว่าเป็น loser ที่แบบใครๆก็แบบเยี่ย
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเขาเก่งมาก
แต่เขาทำงานเบื้องหลังเฉย
อืม
แต่เขาทำงานเบื้องหลังแล้วตอนนี้เขาจะตามน้องชายขึ้นสู่อวกาศบ้างแล้ว
ครับ
นี่ก็คืออยากจะขอแนะนำ Space Brother ตอนนี้ออกมาประมาณ10 12หรือ14เล่ม
ครับ
ผมจำไม่ค่อยได้14เล่ม
14เล่ม
ครับใครที่ชอบการ์ตูนสไตล์ขึ้นสู่อวกาศแบบแฟนตาซีลูกผู้ชายแต่แฝงไปด้วยความสมจริงผมแนะนำอันนี้สนุกมากครับ
ๆสมจริง
ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาง่ายๆคือเป็นการ์ตูนที่แข่งกันพุ่งสู่จุดสุดยอดนั่นเอง
อืม อ่าจุดมุ่งเป้าหมายดีกว่า
เดี๋ยวนะครับ
ครับพี่
สุดยอดได้ยังไง
อ๋อผมใช้คำพูดผิดไป
ครับ
ขออภัยด้วยฮะ
มุ่งสู่ความออกัสซึมเลยทีเดียว
อ่า
ผมไม่ได้พูดคำนี้ครับพี่นะ
อ่ะมาไปที่โปรจิบ้าง
อ่ะ